นางดวงนี่เป็นม่ายผัวทิ้งทั้งที่นางดวงเป็นคนสวย ทั้งนี้ก็เพราะนิสัยนางดวงเป็นคนเอาแต่ใจปากจัด ยังดีที่ไม่มีลูกด้วยกัน ก็มีหลายคนสงสัยว่าทำไมนายชัยถึงได้เลิกกับนางดวง โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างจากบ้านของนางดวง แต่คนในครอบครัวทั้งพ่อแม่พี่น้องนางดวงนี่พอจะเดาออก นายชัยเลิกกับนางดวงไปก็ไปหาทำงานที่ต่างจังหวัด นางดวงก็อยู่ที่บ้านที่เคยอยู่กับนายชัยสมัยแต่งกันใหม่ๆอยู่ในที่พ่อแม่ของนางดวงซึ่งมีอาชีพทำสวน นางดวงก็ทำสวนอยู่กับพ่อแม่ เคยมีนายชัยมาช่วยอยู่สองปีก็เลิกรากันไป นายชัยเนี่ยมีพ่อแม่อยู่อีกตำบลหนึ่งนางดวงก็เลยอยู่คนเดียวพ่อแม่ก็เป็นห่วง บอกให้กลับไปอยู่ในบ้านใหญ่นางดวงก็บอกไม่เอาหรอกอยู่คนเดียวสบาย ขี้เกียจไปหุงข้าวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวน้องก็หลายคน นางดวงนี่เป็นพี่คนโตพ่อแม่ก็เลยไม่อยากจะบังคับ นางดวงเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนตั้งแต่เล็กๆเล่นกับใครก็ชอบแกล้งเขา นางดวงเข้าไปที่ไหนก็บอนแตกที่นั่นก็เลยไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่นด้วย กับน้องๆก็เข้ากับใครไม่ได้ชอบตีชอบดุด่าน้อง พ่อแม่ห้ามก็ด่าตอบไม่เคยเกรงใจว่าเป็นพ่อเป็นแม่ ย่าของนางดวงก่อนตายก็เกลียดนางดวงที่เอาข้าวให้ตักน้ำให้นี่กระแทกกระทั้นไม่มีความอ่อนหวานเหมือนกับลูกผู้หญิงเขาทั่วไป แล้วอีกอย่าง ความสวยของนางดวงนี่ก็ทำให้สาวๆในบางในอิจฉาไม่ชอบขี้หน้า อย่างเช่นนางสาที่อยู่บ้านถัดไปก็อดสมน้ำหน้านางดวงไม่ได้ว่าสวยซะเปล่ายังถูกผัวทิ้ง ส่วนผัวนางสาก็ว่าอีดวงมันเป็นฝ่ายไล่ผัวหรือเปล่า ถ้าเป็นข้ามีเมียสวยขนาดนั้นคงไม่เลิกง่ายๆหรอก นางสาที่กำลังท้องอยู่ก็โกรธที่ได้ยินผัวพูดอย่างนั้น นี่ไอ้นกแล มึงเห็นมันสวยมึงก็ไปอยู่กับมันสิกูมันท้องกูเลยไม่สวยใช่ไหม ไปเลยไปเลยไอ้เวรนายนกแลก็บอกว่านี่อย่ามาท้านะข้าก็อยากไปเหมือนกันแต่กลัวมันไม่เอาข้าสิ ไม่ต้องพูดหรอกว่าท้องแล้วไม่สวย ก่อนท้องแล้วมันก็ไม่มีความสวยอยู่แล้วและไอ้ที่อยู่ด้วยนี่ข้าก็คิดว่าพลาดไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบ นางสาก็บอกนี่มึงใช้คำว่าพลาดหรือไอ้นกแล มึงไม่ได้รักกูเลยเวร นายนกแลเห็นเมียขึ้นมึงขึ้นกูก็เลยย้อนไปว่าแล้วกูเคยบอกไหมล่ะทีนี้นางสาทั้งทุบทั้งหยิกนายนกแล นายนกแลก็บอกว่าพอพอกำลังท้องกำลังไส้อย่าคิดมากกูยิ่งกลับจากไร่เหนื่อยๆนี่หาข้าวปลามากินไปกูไม่หา หม้อข้าวหม้อแกงก็เห็นเห็นอยู่ก็ตักแดกเองสิกูอารมณ์ไม่ดี นายนกแลก็เลยไม่อยากจะต่อปากต่อคำอีก แต่นางสานั้นก็ยังโกรธอยู่แล้วก็ยิ่งเกลียดนางดวงมากขึ้นทั้งที่นางดวงก็ไม่เคยทำอะไรให้ ต่อมาถึงวันออกพรรษา หลายบ้านเขาก็ไปวัดไปทำบุญกันบางคนก็เดินไปบางคนก็พายเรือไป สมัยนั้นรถราไม่ค่อยมีกัน นางดวงก็ไปทำบุญที่วัดด้วยส่วนนางสาก็ไปเหมือนกัน นางสาก็ขอนนางดวงอยู่บ่อยๆนางสานี่มีเพื่อนหลายคนขากลับก็เดินตามกันมาไม่ห่าง นางดวงนั้นไม่ได้ทักทายใครเดินอยู่ข้างหน้านางสาก็แกล้งพูดกับเพื่อนว่าอีชูอีใส เอ็งว่าสร้อยข้อมือข้านี้สวยไหม นางชูก็บอกว่าสวยดีทำไมเหรออีสาเอ็งถามทำไม นางสาก็บอกว่าข้าเบื่อแล้วล่ะ หักข้าวโพดขายเที่ยวเนี้ยไอ้นกแลมันว่ามันจะซื้อให้ใหม่ให้ใหญ่กว่าเก่าตั้งเยอะ นางชูก็บอกว่าเอ็งนี่วาสนาดีนะ งานการก็ไม่ต้องทำผัวเอ็งนี่ดีจริงๆนางสาก็ว่ามันก็แน่อยู่แล้วข้านะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ มันรักข้ายังกะอะไรดีไม่มีวันทิ้งข้าหรอก นี่ถ้าคลอดลูกเป็นผู้ชายนะปู่ย่ารับขวัญหนักแน่ๆเลยผิดกับคนบางคนสวยซะเปล่าผัวยังทิ้งฮะ <laughs> นางสาหัวเราะเสียงดัง นางดวงได้ยินก็หยุดกึก มึงว่าใครเอียนเปล่านี่กูก็พูดเรื่อยเปื่อยอ่ะ มึงอย่ามากินปูนร้อนท้องนะฟันกูเหยินแล้วไง กูเอาฟันไปเฉาะหัวพ่อมึงเหรออีดวง นางใสก็ว่าเอ้ยอย่าทะเลาะกันคนบ้านเดียวกันแท้ๆนางชูก็ว่าใช่ อย่าพูดหาเรื่องกันเลยดีกว่า นางดวงก็บอกว่ากูถูกผัวทิ้งมันก็เรื่องของกูมันหนักหัวแม่มึงตรงไหนล่ะอีแก้วหน้าม้า ถ้ากูออกลูกมานะแล้วถ้ามีลูกขี้เรอย่างมึงนะกูเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายห่าไปแล้วกูสงสัยว่าไอ้นกแลมันเมาหรือมันหน้ามืดถึงได้เอามึงทำเมีย กูเห็นว่ามึงท้องอะนะไม่งั้นกูตบชักไปแล้วแหละแหละอีดวงอีสวยแต่รูปจูบไม่หอมกลิ่นอะไรมันเหม็นตุตุวะอีชูอีใสมึงได้กลิ่นไหม นางชูก็บอกว่าหยุดเถอะอีสาอีดวงมึงก็อย่าสนใจลมปากคนเลย นางดวงก็ว่ากูไม่สนหรอกอีชูกูน่าจะหาผัวใหม่อีกสักกี่คนก็ได้ แต่น้ำหน้าอย่างอีเหยินนี่ถ้าผัวตายหรือผัวทิ้งละมึงเน่าคาบ้านแน่ๆ <laughs> นางสาก็ว่าคนอย่างกูไม่ได้ร่านอยากจะมีผัวใหม่ขนาดนั้นน่ะ ไอ้นกแลมันทิ้งกูก็อยู่กับลูกได้พ่อแม่กูมีตังไว้ นางใสก็บอกว่าพอพอพอเลิกแล้วต่อกันเถอะ นางดวงก็ว่าฝากไว้ก่อนเถอะมึงคลอดลูกเมื่อไหร่มึงเจอตบกูแน่ๆเลย นางดวงพูดแล้วก็เดินกลับบ้านพอกลับถึงบ้านก็แค้นใจแล้วคิดว่า ไอ้ชัยนะไอ้ชัยไอ้เวร แค่กูด่าพ่อล่อแม่มึงไม่กี่คำแค่นั้นมึงมาตบกูเลิกกับกู คอยดูนะกูจะหาผัวใหม่ให้รวยให้หล่อกว่ามึง ก็มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หลายคนหมายปองไม่เว้นแม้แต่คนที่มีครอบครัวแล้วแต่ว่านางดวงน่ะมีใจให้พ่อม่ายคนหนึ่งซึ่งมีฐานะดีมีความสุขสบายชื่อนายเมฆ นายเมฆเป็นม่ายเพราะเมียหนีตามชู้ทิ้งลูกวัยหกขวบไว้ให้นายเมฆเลี้ยงเป็นลูกชาย นางดวงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเมียถึงทิ้ง